สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนนะครับ มุ่งหน้าสู่บ้านร่องกล้า วันนี้จะพาทุกคนชมว่าเส้นทางที่ไปที่บ้านร่องกล้านะครับ หรือว่าหมู่บ้านสีชมพูที่หลายๆ คนขนานนามไว้นะครับ เส้นทางที่จะเข้าไปที่หมู่บ้านเป็นยังไงนะครับ แล้วก็บรรยากาศในหมู่บ้านจะเป็นยังไงวันนี้ได้เห็นพร้อมกันครับลุยครับ ในการเดินทางสู่หมู่บ้านสีชมพูนะครับ หรือว่าบ้านร่องกล้าเนี่ย เพื่อนๆสามารถขึ้นมาได้2ทางนะครับ ทางแรกก็คือขึ้นจากอำเภอหล่มเก่านะครับ แล้วก็ขึ้นมาที่ยอดภูทับเบิกนะครับ แล้วก็ลงจากยอดภูทับเบิกนะครับ ที่ลงมาฝั่งอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ส่วนทางที่2นะครับที่โด่งขึ้นมาก็คือขึ้นจากอำเภอนครไทยนะครับ มุ่งหน้ามาที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ แล้วก็จากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเลยขึ้นมาที่เป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าขึ้นสู่ยอดภูทับเบิกนะครับ แต่ว่าบ้านร่องกล้าเนี่ยจะอยู่ไม่ถึงยอดภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้ด้านหลังเราในกล้องที่เพื่อนๆทุกคนเห็นนะครับ ก็คือโด่งออกเดินทางจากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ออกจากอุทยานก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตอนนี้ ด้านหน้าที่เรากำลังมุ่งหน้าไปก็คือมุ่งหน้าสู่ยอดภูทับเบิกนะครับ ส่วนเส้นทางวันนี้นะครับ เราจะไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนนะครับ แล้วก็จากจุดนี้เส้นทางจะเป็นยังไงในหมู่บ้านจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ได้ชมพร้อมกันทุกคนเลยครับ ในเส้นทางนี้นะครับหลายๆช่วงเราก็ยังเห็นดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยที่เขายังเป็นสีชมพูอยู่ในบางช่วงนะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ช่วงที่เขากำลังตูมและเขากำลังจะบานเนี่ย ดันมาเจอกับฝนตกพอดีนะครับ เพราะว่าถ้าต้นพญาเสือโคร่งเนี่ยเวลาที่เขากำลังมีดอกตูมๆนะครับ แล้วกำลังจะบานเนี่ยถ้าสมมติว่ามีฝนนะครับตกลงมาเนี่ยแทนที่เขาจะออกดอกนะครับ ต้นเขาจะผลิใบแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้จริงๆอ่ะถ้าไม่มีฝนนะครับ เมื่อสัก 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นอีกถนนหนึ่งนะครับ ที่เป็นสีชมพูตลอดแนวเลย แต่พอ ช่วงที่เขารอจะออกดอกพอฝนตกลงมาปุ๊บคราวนี้กลับกลายเป็นผลิใบครับสีชมพูบางต้นเนี่ยบางช่วงก็ยังได้ออกนะฮะแต่ว่าบางช่วงที่เขายังไม่มีตุ่มหรือว่ายังไม่ได้เตรียมออกดอกเนี่ยคือเขาจะออกใบแทนเลยครับก็จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้เลยแต่ไม่เป็นไรครับปีนี้อาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่าเราวางแผนไว้เลยว่าปีหน้าถ้าเรามานะครับแล้วก็ต้นนางพญาเสือโคร่งนะครับที่ขึ้นตามด้านซ้ายด้านขวาเยอะแบบนี้นะบอกได้เลยปีหน้าไม่ต้องห่วงเลยครับสีชมพูสวยงามแน่นอนครับ ตรงสามแยกตรงนี้นะครับถ้าเลี้ยวขวาก็คือขึ้นไปที่ยอดภูทับเบิกนั่นเองนะครับแต่ว่าเราจะตรงมาในเส้นทางตรงนี้เลย หมู่บ้านร่องกล้านะครับนอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆท่านชอบมานอนโฮมสเตย์นะครับแล้วก็ชอบมากางเต็นท์กันที่นี่นะครับเนื่องจากว่ามีวิวหมู่บ้านที่สวยงามมากๆเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยให้สมญานามว่าเป็นหมู่บ้านในเมืองไทยที่บรรยากาศคล้ายประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาถึงหน้าหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่รถค่อนข้างติดเนื่องจากว่าสะพานตรงนี้เป็นสะพานเก่าแล้วก็แคบมากนะครับเพราะฉะนั้นรถที่จะเข้าก็ต้องสลับกับรถที่จะออกนะครับเมื่อสักครู่เราก็จอด รอประมาณเกือบ5นาทีนะครับเพื่อให้รถออกไปก่อนนะฮะแล้วตอนนี้เราก็ได้เป็นฝั่งขาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหมู่บ้านเนี่ยถนนค่อนข้างชันเลย แล้วก็ <laughs> ต้องบอกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผิวถนนไม่ค่อยดีในช่วงหน้าหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบรรยากาศในหมู่บ้านจะเป็นยังไง โหนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆรถเนี่ยเต็มแทบทุกลานจอดเลยนะครับ
วันนี้ตรงกับวันเสาร์
โห วันนี้วันเสาร์ด้วยแล้วก็เป็นช่วงที่น่าจะเป็นช่วงที่พีคนะครับที่ ไอ้ต้นพญาเสือโคร่งเขาออกดอกเป็นสีชมพูแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆ
โอเค ที่จอยเช็คกับ ทางพิษณุโลกเขาบอกว่า สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ full time ที่สุดสวยที่สุด
ของปีนี้นะครับ
ของปีนี้นะคะในหมู่บ้านนี้
เพราะว่า แต่ละปีเนี่ยต้องบอกว่า เขาจะบาน ไม่พร้อมกันแล้วก็แต่ละช่วงของแต่ละปีเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเดือนนี้จะบานหรือเดือนนี้ไม่บานนะครับคือ ดอกที่เขาจะออกแบบนี้หนึ่งก็คือสภาพอากาศนะครับ สองก็คือฝน ถ้าอากาศที่เย็นเนี่ยเขาจะออกดอกเร็วนะฮะ แต่ถ้าเจอฝนเนี่ยจะอีกเรื่องนึงเลยครับเหมือนปีนี้ความสวยงามเขาอาจจะแบบไม่เขาเรียกว่าไม่หนาแน่นมากนะครับคือไม่สีชมพูฟูทางพื้นที่เนื่องจากว่าช่วงวีคที่ผ่านมามีฝนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกแต่อย่างน้อยนะครับต้นไหนที่เขายังอยู่ในช่วงที่พีคเนี่ยก็ยังมีสีชมพูให้เราได้ชื่นชมกันนะครับ ตอนนี้เราเห็นก็คือสภาพถนนในหมู่บ้านนะครับกับการจราจรในหมู่บ้านเลยสดๆกันเลยนะครับ รถเยอะจริงๆ
อัปเดตวันที่ 20 มกราคม
ใช่ไหมวันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่ 20 มกราคม 2567ค่ะ
อ๋อ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาในปีหน้าก็วางแผนกันได้เลยนะครับ น่าจะอยู่ในช่วงอะไรนะธันวากับมกรานะครับ มาพฤศจิกาธันวามกราอย่างเงี้ยครับ ลองเช็คดีๆ ผมว่าในแต่ละปีเนี่ยก็จะเจอช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เราผ่าใจกลางหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาน่าจะริมริมหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ ก็มีลานกางเต็นท์นะครับ มีโฮมสเตย์หลายจุดเลย เพื่อนๆคนไหนสะดวกแบบไหนก็สามารถหาที่พักได้เลยนะครับโฮมสเตย์เยอะมาก แล้วก็ลานกางเต็นท์ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้โด่งต้องหาที่จอดนอนก่อนฮะ เราไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่า เราไม่ได้จองที่พักไว้นะครับ เราก็กะว่าไม่เป็นไรถ้าตรงไหนเต็มเราก็จะ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะนอนนอกหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเป็นจุดที่ปลอดภัยก็จะพอนอนได้นะครับ เราก็เลยไม่ได้จองไว้ แต่วันเนี้ยเราอยากให้ทุกคนเห็น เขาเรียกว่าภาพบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็บรรยากาศตามเส้นทาง ร้านขายของนะครับ การมาถึงที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีของขายของกินนะครับ เมื่อสักครู่นี่โอ้โห ของขายของกิน เยอะเต็มไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นมาที่นี่ไม่ต้องกลัวอดอยากเลยนะครับ ทุกคนลืมซื้ออะไรก็มาซื้อหาที่นี่ได้นะครับ อุดหนุน คนในพื้นที่กันนะครับ เส้นทางในหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีลงเขา ลงเนินขึ้นเนินอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีหลายช่วงที่ชันเลย ถ้ามีการสวนกันในหมู่บ้านเนี่ยก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ดูหน่อยเพราะว่าบางช่วงก็ถนนไม่ค่อยดีนะฮะก็มีน้ำใจซึ่งกันและกันแบ่งปันกันนะครับผมเชื่อว่าถนนที่แคบขนาดไหนนะครับ ก็ไม่แคบกว่าใจเราแน่นอน ถ้าใจเรากว้างเนี่ยถนนแคบยังไงก็ไปได้ครับ ตอนนี้เราก็จะลองไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับว่า <laughs> มีที่ให้เรากางเต็นท์หรือเปล่าโหทางค่อนข้างโหดเลย
โห โหดอยู่แต่นะ
ลุยดูครับ
เออ
ตอนนี้นะครับเราก็พยายามไต่เขาขึ้นมาหลายลูกมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังทางดิน ทางภูเขาทางแคบทางชันนะเราก็ ตะเวนมาประมาณ 3-4 จุดแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้นี่โอ้โห เต็มทุกจุดจริง ๆ ครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ เนื่องจากเป็นสัปดาห์ที่พีคที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้พอใบเขาเริ่มออกแล้วเนี่ย ถ้าไม่มาช่วงนี้นะครับ ช่วงอื่นน่าจะใบเขาน่าจะเขียวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็เลยโอ้โหสะพัดในช่วงนี้มากๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ที่จอดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยกหลังคาขึ้นก่อน
ใช่ค่ะ
เริ่มโล่งโปร่งสบายแล้วครับตอนแรกก็ถ้าอากาศมันร้อนนะครับเราก็สามารถปิดหลังคาได้แล้วก็นั่งเปิดแอร์เย็นๆได้เลยครับแต่ว่าตอนนี้อากาศ
โล่งมาก
ค่อนข้างที่จะเย็นลงแล้วนะฮะ ตอนนี้ด้านนอกเนี่ยมีแดดก็จริงแต่อุณหภูมิ 22 องศานะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มยกหลังคาขึ้นแล้ว วันนี้นะครับเราก็ได้พิกัดการจอดรถนอนนะครับโชคดีมากๆเนื่องจากวันนี้หลงวนรอบหมู่บ้านเลยครับแต่ว่า หลายๆจุดก็คนเต็มนะฮะเต็มแบบเต็มแน่นจริงๆก็มาได้จุดนี้นะครับแล้วก็วันนี้อีกครั้งนะเราได้ใช้ห้องน้ำบนรถเพราะว่า ห้องน้ำที่นี่น่าจะมีน้อยมากนะครับแล้วก็อีกอย่างก็อากาศหนาวเราได้ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นบนรถสบายเลยครับวันนี้ รออีก1วันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปชมกันครับว่าบรรยากาศหมู่บ้านจะสวยขนาดไหนนะครับ ในหมู่บ้านนะครับมีจุดตรงนี้ที่เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวที่สามารถขึ้นไปท่องเที่ยวที่ ภูลมโลนะครับ ก็สามารถมาจอดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนรถชาวบ้านนะครับขึ้นไปที่ภูลมโลเพื่อจะชม ดอกซากุระเมืองไทยหรือว่าดอกพญาเสือโคร่งนั่นเองนะครับเพราะว่าที่ภูลมโลเนี่ยมีถึง 1,400 ไร่เลยนะครับใครที่ชอบแบบพื้นที่เยอะๆนี่ต้องไปในจุดนี้เลยครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนไปชมวิวที่วัดป่าภูหินร่องกล้ามีน้องๆที่นี่นะครับเขาบอกว่า ถ้าอยากไปชมวิวหมู่บ้านให้สวยนะครับต้องไปที่วัดป่าภูหินร่องกล้าแล้วเดินขึ้นไปหลังวัดนะครับจะเป็นเนินที่สูงแล้วก็สามารถชมวิวสวยๆของหมู่บ้านได้เลยนะครับอันนี้คนพื้นที่แนะนำนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วิวหลังวัดป่านะครับจะเป็นยังไงนะฮะก็ขับรถตามเส้นทางเข้ามาเลย และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางออกจากหมู่บ้านสีชมพูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอกาสหน้านะครับ เราจะแวะมาเยี่ยมเยียนที่แห่งนี้ใหม่อีกครั้ง เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากมาท่องเที่ยวก็สามารถดูตามรีวิวเส้นทางนะครับ แล้วก็ พิจารณาการขับรถของเราให้ดี เนื่องจากว่าความปลอดภัยของเราเท่ากับความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางนะครับ สำหรับ EP นี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอบคุณโฮค่าแคมเปอร์ทักกับทุกการเดินทางค่ะ
หากคุณกำลังมองหาของขวัญที่ไม่ซ้ำใครและประทับใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ วันนี้จอยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนแห่งความรัก Valentine's Day นะคะ มีส่วนลดให้ด้วย หรือใครนะคะที่อยากจะให้เป็นวันเกิด วันครบรอบ วันเกษียณ หรือวันพิเศษต่างๆ ของคนที่คุณรัก สามารถติดต่อมาได้เลยทางเพจนะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรและ add ไลน์มาได้เลยค่ะ สามารถส่งรูปมาประเมินราคาก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ